อังเดมอริสเป็นชาวเยอรมัน เขาก็เป็นชาวยุโรปที่คุ้นเคยกับการใช้น้ำมันมะกอก olive oil แต่พวกเรา พอใช้น้ำมันมะกอกถ้าใช้ เกรดที่มันต่ำลงมานิดนึงบางคนพวกเราทนน้ำมันมะกอกไม่ได้นะครับ กลิ่นน้ำมันมะกอกเนี่ย บางคนกินเข้าไปถึงอาเจียนไงเพราะไม่ชอบกลิ่นไม่ใช่ฤทธิ์ของน้ำมันมะกอกอะไรทั้งนั้นแหละ ในคอร์สของ ชมรมคนรักสุขภาพ79อ เราจึงเลื่อนชั้นน้ำมันมะกอกที่ใช้ไง เป็น extra virgin เลยนะครับ เป็นน้ำมันมะกอกที่ กลิ่น ไม่มีปัญหากับผู้คนที่ไม่ชอบน้ำมันมะกอก นะผมนี่แหละ เป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นน้ำมันมะกอกที่สุด ก็ต้องมาขยับขึ้นไป extra virgin เนี่ย มันก็ยอดเยี่ยมเลย เจ้า extra virgin เนี่ยในพวกชาวยุโรปนะครับ เขา ที่เขาไม่ทำ เขาเรียกอะไรล่ะไอ้ที่เอามาราดกับ พืชไอ้มากับ <laughs> ใบสลัดน่ะ นะเขาใช้ extra virgin ราดเลย แทนครีมสลัดนะก็อย่างเงี้ยก็ทานได้เลย ก็ว่ากันเป็นเรื่องเรื่อง นะ เสร็จแล้ว ปรากฏว่า น้ำมันพวกนี้ครับ ที่มัน มีปัญหาที่ดร.ลันเดลอาจจะพูดถูกก็คือ การเอาน้ำมันพวกนี้มาใส่ไฮโดรเจนอันนี้แหละครับทำให้เกิด trans fat ล่ะ แล้ว trans fat พวกนี้ก็ ทำให้ได้น้ำมันที่เป็นไขหรือเป็นผงเลย ที่เอามาทำของหวานไง มาทำคุกกี้เลย ในทุกอย่างเนี่ยใช้หมด การทำรับประทานของพวกนี้ครับ เป็นที่เกิดของ LDL ไอ้คอเลสเตอรอลตัว ไขมันตัวเลวนะ ว่าจริงๆอะนะ ก็ พอมาถึงตรงเนี้ย เวลา เอาดร.ลันเดล มาพูด มาอ้างอิง นะครับหมอเมืองไทย ที่ท่านก็ทำการผ่าตัดหัวใจท่านก็เอามาเรียงให้ดูว่า แท้จริงนะเคยเป็นหมอหัวใจจริงๆแต่ว่าโดนยึดใบประกอบโรคศิลป์ แต่เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะใช้ด็อกเตอร์ของเขาอยู่แหละ เพียงแต่ว่ารักษาคนไม่ได้เท่านั้นเอง ใช่ไหม ก็เนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็จะต้อง เข้าใจไม่อย่างนั้นก็จะยุ่งกันใหญ่ใช่ไหม พอมาถึงตรงนี้ครับ พวกเราก็จะต้อง นึกรู้มากขึ้น แล้วเรื่องการใช้น้ำมันทั้งหลาย ก็อย่าไป มั่นอกมั่นใจปักอกปักใจ นะเพราะตัวเลขการบอกความปลอดภัยอะไรต่ออะไรเนี่ยยังไม่มีใครทราบทั้งนั้นแหละ ถ้าเราเอาของเราจับก็คือ เดินสายกลางนะครับอย่ากินมากไปอย่ากินน้อยไป สังเกตไหม มีน้ำมันอันหนึ่ง จนป่านนี้ไม่เห็นใครพูดถึงเลย น้ำมันที่เขากินมาอย่างน้อย 3,000 ปีอะ น้ำมันงา เราไปประเทศจีนเราก็จะเห็นน้ำมันงาเยอะแยะหมด ถูกไหม แล้วก็น้ำมันหมูเลย แต่น้ำมันหมูก็เหมือนกับ สินค้าราคาถูก ถ้าสินค้าราคาแพงก็น้ำมันงา นะครับ ครับพักสักครู่นะครับ ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยรายการป้องป่วยนี่ก็ออกที่13 siamthai ทีวีดาวเทียมของพวกเรานี่แหละ ก็รายการป้องป่วยนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงของจันทร์อังคารพุธ ศุกร์ ก็เว้นวันพฤหัสวันเดียว แล้วรอบทวนก็จันทร์อังคารพุธพฤหัส ตั้งแต่ตี 5ถึง6 โมงเช้า ก็จะขาดหายช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ซึ่งเป็นช่วงที่ เป็นเรื่องราวของ แผนปัจจุบันคือเภสัชกรแผนปัจจุบัน เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสาธารณสุขให้พวกเราฟัง แล้วก็มาชั่วโมงหลังก็จะเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเป็นส่วนใหญ่ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือการ ทำยังไงไม่ให้ป่วย <laughs> ทำยังไงไม่ให้ป่วย ตอนนี้เรามีเวลาอีกสัก25 นาที นะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องการออกกำลังกายให้ฟัง พอดีเป็นกับผมเองเนี่ยครับ คือการที่เรารับประทานยาลดไขมัน ในเส้นเลือดเนี่ย ตอนที่ เกิด การสลายตัวของกล้ามเนื้อเนื่องจากการยาลดไขมันในเส้นเลือดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นได้ แล้วถ้ามันเป็นแล้วเราไม่รู้นะครับ มันจะมีผลทำให้ถึงตายได้จริงๆนะ ถึงอาการอย่างเงี้ยจะมีประมาณ เกิดน้อยมาก2ในหมื่น 2 คนในหมื่นคน แต่ถ้าเป็นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะ คืออย่างนี้ เราต้องบอกว่า มันถ้าหากเรากินยาลดไขมันในเส้นเลือดแล้ว นะ แล้วพอเราไปออกกำลังกายมีอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย จะให้บอกว่า มันเป็นสาเหตุอันหนึ่งเลยนะ ก็ควรจะทำอย่างไรก็คือผมไม่ควรแหละผมก็ยก เลิกยา ลดไขมันในเส้นเลือดที่รับประทานมาก็พอสมควรละ การตรวจไขมันในครั้งสุดท้ายก็ได้ 99 ก็พอสมควรสำหรับ LDL แต่ HDL มันยังไม่ได้ขึ้นถึง 45 ก็ต้องออกกำลังกายเอานะ อันนี้อาจจะไม่ได้โทษว่าเพราะกินยาลดไขมันในเส้นเลือดแหละแต่วันนี้มันปวดน่องมากๆนี้ก็ ผมก็ งดยา ลดไขมันในเส้นเลือดก็ ดูที่ว่าอีกเดือนหนึ่งมันจะหายไหมนะ ก็ไหนๆก็มาเล่าให้กันฟังว่าการที่เราออกกำลังกายแล้วก็มีการปวดเจ็บกล้ามเนื้อเนี่ยนะ ก็มาอันที่หนึ่งก่อน การปวดกล้ามเนื้อแบบเกิดขณะที่เราออกแรงนะ แบบเนี้ยตอนเราออกกำลังกายมากๆนะ แล้วมันก็ปวดพอหยุดสักพัก มันก็จะหายปวดอันเนี้ย เวลาอธิบายก็อธิบายว่าอย่างนี้ครับ เวลาเราวิ่งหรือออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็มีหดมีคลายมีหดมีคลาย มีเกร็งมีนิ่งตลอดเวลานะครับ พอออกกำลังซ้ำๆซ้ำๆไอ้ตรงที่กล้ามเนื้อมันยืดหดยืดหดเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดกรดแลคติกขึ้นมานะ แลคติกเนี่ยเกิดจากการเผาผลาญ พลังงานของกล้ามเนื้อ นะ ไอ้ปวดอย่างนี้มันปวดจากผลของแลคติกความจริงก็คือสัญญาณของร่างกายมันบอกเฮ้ยออกกำลังกายมากไปแล้วเว้ยนะก็คือเราก็หยุดออกแรง หยุดสักพักหนึ่งอาการปวดตรงนั้นมันก็จะหายไป นะครับ ทีนี้ ไอ้อันนี้ ไม่อย่างนั้นครับตอนออกกำลังกายอยู่ไม่ปวดแต่ว่าพอพักไปสัก หลายๆชั่วโมงนะครับ ก็ปรากฏว่าเกิดการปวด กล้ามเนื้อขึ้นมานะ ตัวย่อมัน DOMS DOM นะเขาว่า Delay Onset Muscle Soreness ก็คืออย่างเงี้ย มันไม่ปวดทันทีมัน อีกสัก นานๆสัก12หรือ24ชั่วโมงแล้วค่อยปวด ไอ้อย่างเงี้ยครับ พอมันปวดพอได้ปวดนะมันปวด 7-10 วันเลยนะ อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเกิดจากการ เกร็งตัวของกล้ามเนื้อในท่ายืด เกร็งตัวของกล้ามเนื้อในท่ายืดเนี่ยพวกทำโยคะคงเข้าใจ นะครับ ก็คือว่า เวลาเราออกแรงเกร็งตัวอยู่ตอนที่เกร็งตัวเนี่ย กล้ามเนื้อจะหดสั้นลงถูกไหมเวลาเกร็งตัวก็ดึง กล้ามเนื้อจะหดสั้นลง หรือ มีแบบหดสั้นหรือยืดกล้ามเนื้อออกก็ยืดยาวขึ้น เพราะไม่ว่าจะเป็นการเกร็งตัวแบบหดหรือยืด นะครับ เนี่ย ปรากฏว่ามันเกิดความเจ็บปวดของกล้ามเนื้อได้ หลังจาก เลิกแล้วประมาณ 10-24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นบางคนไปโยคะมาครับดีๆเลย พอวันที่2ปวดใหญ่เลยนะครับ เนี่ย พอมันเป็นอย่างเนี้ย <laughs> ก็ไม่ว่ากันถูกไหม นะครับ ทีนี้ เวลาการออกกำลังกายมาตรฐานนะในขณะที่ออกกำลังกายเนี่ย ก็อย่าหยุดมัน เวลาปวดอย่าหยุดก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ รับประทานอาหารให้มีสัดส่วนของกรด amino acid ให้มากขึ้น นะ กรด amino acid พวกนี้ก็ ส่วนมากเขาก็ไปแนะนำให้กินเวย์โปรตีนอะไรพวกนี้ เพราะว่า โปรตีนพวกนี้จะมาซ่อมแซมส่วนสึกหรอที่เจ็บปวด นะครับ การรักษาการยืดกล้ามเนื้อ ไม่มีผลอะไร การใช้ยาแก้ปวดพวกเอนเซดก็ไม่ช่วย นะ ก็ไม่มีอะไรก็คือ มันปวดก็ปวดไปก็ออกกายออกไปต่อไป แล้วก็รับประทานอาหารมีสัดส่วนของ amino acid มากขึ้นพวกวาลีนไอโซลิวซีนลิวซีนอะไรก็คือจริงๆ พวกนี้มันอยู่ในเวย์โปรตีนนะ แต่ทีนี้จากการ ตรวจเนี่ยนะครับการปวดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย ไม่มีผลเสียอะไรต่อกล้ามเนื้อทั้งนั้นแหละ มันมีแต่กล้ามเนื้อทำให้แข็งแรงขึ้น แล้วมันปวดก็ไม่ต้องไปหยุดมัน <laughs> ก็ออกกำลังกายต่อไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีเอง นะครับก็คือมีการซ่อมแซมส่วนสึกหรอของกล้ามเนื้อที่เรายืดหดเขานี่แหละ ตกลง มาสองอันแล้วนะ เวลาออกกำลังกายอยู่วิ่งวิ่งอยู่มันเจ็บพักแล้วหายอันนั้นเกิดจากกรดแลคติก อีกอันหนึ่งก็เกิดจากการยืดหรือเก่ง ยืดหรือเกร็งกล้ามเนื้อแบบยืดหรือหด ทั้งสองอันนี้มันจะไปปวดหลังจากนั้นประมาณ 12-24 ชั่วโมง แล้วมันได้เจ็บทีนึงมันเจ็บ10 วัน <laughs> แต่ทีนี้เขาบอกไม่ต้องทำอะไรกินยาแก้ปวดก็ไม่หายหรอก ไม่หายหรอก ก็หาโปรตีนบำรุงเอามันซ่อมแซมของมันเองเดี๋ยวมันหายของมันเอง แล้วไม่จำเป็นต้องหยุดออกกำลังกายก็ทำต่อไปก็แปลว่าโยคะก็โยคะต่อนะครับ ทีนี้อันที่3ที่เกี่ยวกับการ กล้ามเนื้อก็เป็นตะคริวครับ เป็นตะคริวอันนี้เป็นภาวะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในเส้นประสาท ที่เลี้ยงกล้ามเนื้อ คือประสาทที่มันเลี้ยงกล้ามเนื้อเนี่ยมันช็อต ทำให้ประสาทกล้ามเนื้อมันเกร็งตัวแบบหดอย่างเดียวไม่คลาย อันนี้เจ็บนะครับ ก็คือเป็นตะคริวนั่นแหละ ถ้าถามว่าเพราะอะไรหมอบอกไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คืออย่างนี้ มันอาจจะเกิดหลังจากออกกำลังกายหรือหลัง ระหว่างออกกำลังกายก็เป็นตะคริวได้หรือหลังออก แล้วก็เป็นได้นะครับ แล้วเวลามันหดตัวเนี่ยมันหดอยู่หลายนาทีเลยนะ วิธีรักษาตะคริวทำยังไง เราก็ มันจะหดตัวเราก็พยายามค่อยๆยืดกล้ามเนื้อเบาๆนะ ขยับข้อเนื้อไปในตามทางตรงกันข้ามที่กับทำให้กล้ามเนื้อหดตัวคือให้มันยืดตัว นะครับ อย่างเงี้ย พอมันทำอย่างเงี้ยปรากฏว่าการเป็นตะคริวอาจจะดีขึ้น นะ แต่ว่าหลังจากตะคริวหายแล้วเราก็ไปพยายามจะยืดกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันการเป็นตะคริวไม่ได้ผลหรอกครับ มันจะเป็นมันก็เป็นของมันอ่ะ <coughs> กลายเป็น ถ้า นักกีฬาที่เป็นตะคริวบ่อยกินยาคิวนินเลยครับ ยาคิวนินที่รักษาโรคมาลาเรียนะ ปรากฏว่า มันเอามา ทดสอบกับคนระหว่างคนกินกับไม่กินเนี่ย มันก็พอจะใช้ได้ แต่ทีนี้ <coughs> หมอบอกว่าเอาไว้เฉพาะจำเป็นจริงๆนะไม่จำเป็นอย่าไปไม่ต้องไปกิน เจ้า คิวนินหรอกนะ ก็เวลาออกกำลังกายแล้วมันมาปวดขาอย่างว่าเนี่ย เวลาดูแลตัวเองก็ อย่างที่ว่าก็คือหาโปรตีนกิน อาจจะเป็นเวย์โปรตีนไอหางนมนั่นแหละเพราะว่า เราอยากได้ตัวที่จะไปซ่อมมันก็คือวาลีนไอโซลิวซีนลิวซีน นะครับ พวกเนี้ยผมว่านะ กิน